วัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบไม่ใช่เคยกับรายการ
กัดมันบันเทิ
กัดมันบันเทิ
ง
งและนี่เลยหมูอ้วน
ไม่ใช่
คือใคร
คากิโนะสุดสวยน่ารักแอปเบลค่ะ
และนี่เลยพิธีกรสายแฟร์อย่างนี้เลยเฟดอลเชพิธีกรสายแฟร์สาย entertain ตัวจริงนั่นเองนะจ๊ะวันนี้จะบอกว่า 4 ช่วงของเรานี่มีเรื่อยเลย
อ่า
เทปแรกของเราจะพบกับน้องสุริ
เอ
สารวัตรสุขยิ่งนั่นเอง
อนางเอก
ล่าสุด
ค่ายมหามงคลฟิล์มเป็น ambassador รามคำแหง
บอกเลยว่าไม่ธรรมดามาเดี๋ยวมารอบนี้คือสวยกว่าเดิมด้วยนะและในช่วงที่ 2 ของรายการช่วง
อ่ะต่อด้วย
Star Ball นั่นคือนี่เลย พบกับ Challenger Kid นี่มาหลากหลายเลยวันนี้
Challenger Kiss แบรนด์นี้ดังมาก
ที่สุดอุ้ยแต่วันนี้รายการของเรานี่เด็กมาหลายเยอะเนาะ
เวทีเด็ก เวทีเด็กใหญ่มากเลย
ตีดีตีดีอ๋อเหรอ
เวทีเด็กใหญ่มาก
มี ใหญ่มากอ่ะช่วงที่ 3 รายการชื่ออะไรเอ่ย
ช่วงที่ 3 ของรายการก็จะเป็นช่วงของ Star Kids เราก็มาพบกับน้องเฟย่าเมธาขุนเขานะคะ
อ่ะ
จาก Prince and Princess Charming นะคะ
อุ้ย
อันนี้มา
มาจากเวทีนี้อีกแล้ว บอกเลยว่าเวทีนี้ไม่ธรรมดามากันแบบหน้าตาดีหมดเลยนะ
ใช่ อะไรนะดาริง
อ๋อดาริง
ดาริง แนตตี้
นัจจี้บายชิเกียดปากแกนะ อันสุดท้
ดาริงแนตตี้บางทีค่ะ
ายคือ New Star นั่นเองพบกับน้องแองจี้
อันนี้ก็จากค่ายของนางสาวไทยครูเอะระยองค่ะ
บอกเลยวันนี้นะตั้งแต่ต้นยันจบเลยไม่ธรรมดา แต่วันนี้เราจะพาไปกินหรูอยู่สบาย แต่อยู่ไม่สบายนะเพราะต้องแต่งตัวหรูด้วย วันนี้เคยจะพาไปที่ One Bangkok เคยไปหรือยัง
ไปมาแล้วเพิ่งไปดูนี่เลย
จริงป่ะแกไปทำอะไรกวาดขยะเหรอ
เขานี่เลิศไปงานสุวรรณหงส์มาแถลงข่าวเขาแถลงข่าว
ยังไงไปทำอะไร ป้าเขาจัดที่นั่นเหรออ้าว อ๋อแถลงข่าวไปมาอ่ะ
ไปมาเมื่อต้นเดือนนี้เอง
แต่วันนี้จะบอกว่า เยื้องๆตรงนั้นนะ One Bangkok เราจะพาไปกินที่ร้านลาบากี้อ่ะเราไปดูกันเลยว่าความรักชูจะขนาดไหนตามไปดูเลยจ้า
Don't wanna be out of time 離れていても The paper cuts in my head 一人じゃない星のない夜空切り抜いてごらん The paper cuts in my head 光に照らし出されて儚く壊れそうだ Paper cuts Don't wanna be out of
นี่แหละบอกเลยเป็นไงล่ะ ความรักชูของเขานะ ใครที่ยังไม่เคยไปทานนะ ต้องบอกเลยว่าลองทานดูร้านนี้คือร้านดีมาก
โอ้แบบว่ารู้อยู่แพงทำไมไม่ชวนฉันฉันมีชุดราตรีฉันก็อยากจะใส่ชุดราตรีเลิศๆไปถ่ายกับผู้ชายหล่อๆ
โอ้ไม่ชวนเลย เดี๋ยวนะ นี่นะอย่าไปเอาชุดราตรีใส่ร้านนี้เหรอ
อ่ะ
ไม่ได้มันต้องติดแกรมนิดนึงห้ามปักเพชรอ้ำลุยสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก็ใครถ้าเกิดว่าอยากจะไปทานร้านแบบนี้ก็ติดต่อไปที่ลาบากี้ได้เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าร้านอาหารอร่อยมากๆเลยสไตล์รักชูฟิวชั่นนั่นเองนะจ๊ะอ่ะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับไปพบกับช่วงต่อไปของรายการช่วงแรกเลย
เออ อ่า ใช่
น้องสุริมาแล้วสวย
เอาเลยค่ะ เอาเลย
น่ารักผมยาวเนาะหุ่นดีโอ้ยสวยขาวมากเลย
สวยมากสวยเหมือนคากิโนะเลยอ่ะ
หมวยมากเลย
หมวยเหมือนกันเลยน่ารักสุดๆค่ะคิโนะ